เอางัวใหญ่มาอาบน้ำจ้ามื้อนี้ <laughs> ทำความสะอาดอย่างหนักเลย เพราะว่าอยู่ในคอกบ่ค่อยสะอาดปานใด ก็เลยเอาอันงัวใหญ่มาทำความสะอาด
แผลเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วจ้ะ
เพิ่นมักสะอาดคืออิหยังนี่ <laughs> พู้นงัวน้อยขี้ดื้ออยู่ทางพู้น <laughs> มันดมอันงัวใหญ่ งัวใหญ่เกือบส่ำกันกับงัวน้อย
แผลเพิ่นดีเติบแล้ว
<laughs> ก็บ่กล้าเข้าใกล้ปานใดดอกจ้า ถึงสิมาอยู่นำกันโดนแล้วก็ย้านมันซนอยู่ เบิ่งตา เบิ่งแต่ตาก็รู้แล้วว่าบ่สมควรสิเข้าใกล้ <laughs> แม่นบ่ดอกคูณ
ดอกคูณดอกคูณขาเซาเปื่อยแล้วล่ะดีนะแม่ยังอยู่เอา
เออ พู้น